สวัสดีครับเพื่อนๆ ไปหาเก็บผักผลไม้ รอบๆตัวนะครับ ว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆเราไปดูกันเลยนะครับ อย่างแรกที่เราได้คือ ยอดมะรุมนะครับ ยอดมะรุมก็มีประโยชน์นะครับ กินกับ น้ำพริกนะครับนำไปต้มก่อนนะครับ จิ้มกับน้ำพริกครับ มะเขือพวงครับ มะเขือพวง ก็นำไปทำน้ำพริกกะปิได้นะครับ หน่อไม้นะครับ เป็นหน่อไม้นะครับ ก็ได้มาหนึ่งหน่อนะครับ แล้วก็ ผลไม้ก็เป็นฝรั่งนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ ก็เริ่มจะกินได้แล้วนะครับ เป็นมีสามลูกนะครับ ต่อไปก็เป็น ปีกล้วยนะครับ ได้มาสามนะครับสาม ปีกล้วยนะครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรกินนะครับ ก็โดยรวมแล้วก็ทั้งหมดก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ครับ ที่ไปเก็บมาเมื่อเช้านี้นะครับ รอบๆตัวนะครับ ผักผลไม้นะครับ ไม่ต้องไปหาไกลครับ รอบๆตัวนี่แหละครับ เพื่อนๆ ครับ